น้องน้องว่าไงนะน้องว่ายังไงนะ
ใครน้องมึงว่าไอ้สัตว์
เอ้ย อะไรวะเนี่ย น้องก้าวร้าว
ไอ้เล่นมาเรียกกูน้องอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็แย่งเล่นแม่งเลย
เฮ้ย เฮ้ย น้องขอโทษครับน้องขอโทษครับ
กูจะเล่นไอ้สัตว์
อ๋อจะเล่นเล่นอะไรอ่ะ
เล่นได้หมดอ่ะได้รู้ตัว
เล่น เอาโตโร่ไหม
เนี่ยคลิปมึงเป็นไฮไลท์แน่เพราะเสียงกูอ่ะ
ขอบขอบคุณครับผม
มึงอย่าเรียกใครน้องอีก
เออครับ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 น้องครับครับ
มาโมโห เรียกใครน้องวะ
อ๋อน้องนี่ไง น้องน้องผมเนี่ยเขานั่งอยู่ อ๋อน้อง
อ๋อผมขอโทษครับพี่ครับ
เออน้องผมแย่งเนี่ยแย่งพูดเนี่ยแย่งพูดอยู่ในเกมเนี่ยอะไรวะ เออ
เล่นอะไรดีวะ
โตโร่เลย
กู ไม่เป็น
โอ้โหโตโร่ไม่เป็นแล้วนายโอ้โหแล้วนายแล้วนายจะเล่นฟลอเรนติโน่ได้ยังไงเนี่ยโอ้โห โอ้โหโตโร่มันง่ายกว่าฟลอเรนอีกนะทำไมทำไมน้องเล่นไม่ได้เออทำไมนายเล่นไม่ได้เนี่ย
เออทำไมน้องเล่นฟอร์เรียนเป็นแล้วน้องเล่นโซโล่ไม่เป็น
เออไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ไอ้น้องมึง
คนที่พูดเนี่ยแหละ
อ้าวเชี่ยกูเฉย
<laughs>
ไอ้น้องนี่มันยังไงวะ
เออไอ้น้องมันเล่นไม่เป็นแล้ว
สั่งสอนละ ไอ้โน้ตมึงไม่ต้องพูด
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรอีนุช
เฮ้ย
อ๋อเมียน้องเหรอ
ไอ้โน้ตไอ้เหี้ยให้เด็กมาป่ามันจะ work เหรอเพื่อน
เออไม่รู้นะมันน้องคิดว่ายังไงบ้างตานี้ น้องคิดว่าเป็นยังไงบ้างตานี้ อ้าวแม่งปิดหูฟังเลย โอ้โหน้องไม่เปิดหูโอ้โหตายละ เฮ้ยน้องเปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องเปิดละอะไรวะตัวน่ารำคาญ ฮะ อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวน้องดูนะพี่ พี่ใช้ตังค์ในเกมซื้อไม่เสียฟรีแน่นอน
เติมเหี้ยอะไรไม่เห็นมีมงกุฎอะไรกับเขาเลยไอ้สัตว์
ฮะ
โอเลอร์พาร์ทมึงหัดเติมบ้างก่อนมึงจะคุยอ่ะ
เติมทำไมอ่ะเติม เติมไปก็ไม่ได้ตัวอะไรได้ตัวเก่าๆอ่ะเติมทำไม เนี่ยเดี๋ยวผมว่าผม
เพื่อนมึงขี้ฟันจริงๆเลย
ผมจะเติมซื้อควายธนูสักห้าล้านเนี่ย
เออมึงเติมก่อนเติมวอลเลอร์พาร์ทก่อนมึงอ่ะ
นี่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 เอานี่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 เนี่ย
เออสวยสวยเก่งเก่งเก่ง
เออเห็นไหม
สวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวย
วัดได้วัดได้เลย
โอเคมาได้เลยนะ
<laughs> วัดโพ
โอเคเรียบร้อยไป
เลยวัดโพ
ปั๊ม
ฮะ อะไรลุงป้อมนะ คิดจะหนี <laughs> เฮ้ย
ยิงไม่โดนเฟิร์สบัตเนี่ย
หนึ่งนาทีสี่สิบอยู่เลยแหม พูดซะแล้ว
ไอ้เหี้ยใครโดน first blood วะโคตรกากเลยว่ะไอ้สัตว์
เออ เพื่อนนายเปล่า ไอ้น้อง น้อง น้องนายปะเนี่ย น้องของน้องอ่ะ
กูรู้คนเดียวกูไม่มีน้อง
อ้าว อาจจะเป็นเอ่อ น้องต่างท้องแม่ฮะ <laughs> หยอกหยอก
มึงตลกแล้วมึงตลกแล้วมึงเริ่ม
หยอกหยอก
มึงเริ่มตลกแล้ว
<laughs>
เจอมาหลอดปากคอเนี่ย
ฮะ
เอาเอาดิเอาดิเอาดิแทงไปไปแทงไปดิสวย
เฮ้ย สุดยอดเลยอ่ะ
หลอดตอแหละ
เยี่ยมไปเลย โอ้ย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 
อันนี้ถ้าทำ channel นี่คือแบบ
ฮะ
การพากย์นี่ยังยังใช้ไม่ได้ต้องจ้างกูไปพากย์อีกเยอะ
อะไรกลางภาคอะไร
เอาละครับตอนนี้ครับมาหลบเปิดมาก่อนแล้วครับกระโดดใส่แล้วกระโดดใส่แล้ว
ฮะ ไปเลย ไปเลย เอาเลยเอาเลย
ปาดเปิด
เอาเลย เอาเลย ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เอาตีล้มอีก
มันติดตลกอ่ะ มันไม่เล่นอ่ะมันติดตลกอ่ะ
เออ ติดตลกอะไร แล้วนาย นายทำเสียงใจแอนทำไมเนี่ย เอาเงียบเลย
ได้เนี่ยได้เนี่ย
เฮ้ย โคตรโหดอ่ะ ปาด โอ้โห ของจริงว่ะ เฮ้ย นายนี่มัน
ของจริงไม่จริงนางจริงจังไม่จริงโจ้พี่บอกก่อนน้อง
สุด นายนี่มัน น้องนี่มันสุดในพระรามสองจริงๆเลย
กูอยู่พระรามห้า
เอ้า พระรามห้าเหรอ
ตัวตัว
พระรามห้านี่มันอยู่ใกล้เอ่ออนุสาวรีย์ประชาประชาธิปไตยป่ะ
มั่วมั่วไปนั่นละมั่วแล้ว
ไม่
ตลกแล้วอันเนี้ย
ไม่มั่วมั่วที่ไหน ใช่เลย ผมดู Google Map มา มันบอกงี้
ไอ้โน้ตไอ้ไอ้ไอ้โน้ตไปกลางไอ้โน้ต
ไอ้โน้ตไอ้โน้ต ไอ้โน้ตใส่ดิไอ้โน้ต
ยิงยิง
เอ้ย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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โห ส่งหัวใจจุ๊บจุ๊บ ปัง โอ้โห ปัง หายไปเลย มาดิ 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 มึงยังมีองมาดิ มาดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย นายได้ double kill เหรอ น้องโหดจังวะ เฮ้ย
เรียกกูว่าน้อง
เฮ้ย
ถ้าเรียกกูน้องอีกทีนะกูไม่เล่นแล้วนะไอ้สัตว์
อ๋อ แล้วให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ลูกพี่มาหลอด
กูแตก <laughs> ไอ้โง่ เอ้ย ลูกพี่มาหลอด
มึงอย่ามาติดตลกกับกูเยอะเดี๋ยวกูโดดใส่
โอเค โอเค นายจะโดดใส่ได้ยังไงล่ะทีมเดียวกัน <laughs> ทำไมนายไม่แลกบับเบิลบีมาช่วยวะ โอ้โห โดดคนเดียวมันจะไปดังเลยอะ เฮ้ย โดนโถมใหญ่แล้ว
แล้วมึงติดตลกแล้วไอ้สัตว์มึงติดตลกแล้ว
โถมใหญ่ น้องมาหลอดปาดเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นนะ จะปาด จะ <laughs> โดนแช่ก่อน
อืมไอ้เหี้ยนี่ตัวส้นตีนจริง
โอ้โห มันใช่ไหมกวนส้นตีน
กูไม่คุยมันละไอ้เหี้ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ ไปเลยไปเลยคีล่าไปไปโอ้โหด้านบนโดนแล้ว โอ้ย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 ด้านบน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 โดนด้านบนโดนแล้วด้านบนโดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาไหมล่ะ เอ้ยไง ปังโอ้โหเหี้ยแม่งจุกโอ้โหแม่งจุกจุกเหรอจุกเหรอจุกเหรอนี่ไงเราจุกเหรอฮะ มาดิมาดิกลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิ โอ้ เอา น้องมาหลอดแตกแล้ว น้องมาหลอดแตกซะแล้ว ใครทำน้องมาหลอดบอกพี่เดี๋ยวพี่จัดให้ กล้าทำกับน้องฉันอย่างนั้นเหรอเอ้ยแล้วมึงมาจากไหนน่ะ
เฮ้ยมึงจะจัดอะไรก็จัดกูคิวห้าแล้วมึงคิวหนึ่งอยู่เร็วๆป่าพูดมากไอ้สัตว์
<laughs> อ๋อ
โชว์ฝีมือหน่อย
ขอขอขอโทษครับพี่
เฮ้ย
โอ้ยจะแตกไอ้ไอ้กดกดกดไอ้
สัตว์ต้องให้กูโดดช่วยไหมเนี่ย ปั๊บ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 ตูม
โอ้ตุ้ม เฮ้ยโอ้ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มเอาโดนลาตุ้ม ใครไม่ดูกลางว่ามาหลอดอะไม่ดูกลางวะ
อ้าวกูช่วยมึงอ่ะกูกลางเลยไอ้สัตว์
<laughs> โอ้มาหลอดไม่ดูกลางเลยตายแล้วอืม
นี่กูอีกแล้ว
หงุดหงิดเลย
ด่ากูอีกแล้ว นี่
<laughs> โอ้ถึงถึงจะคิวหนึ่งแต่ตังที่หนึ่งนะครับ
ก็มึงตายสัตว์
เอาแต่ผมอยู่ตังที่หนึ่งเลยนะดูดิโอ้โหไงเห็นไหม อยู่ที่หนึ่งเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมดันมาให้แล้วอุ้ย โคตรโหดอ่ะ ผมมาช่วยแล้ว นี่ไง นี่ไงมาช่วยแล้วเอ้ย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยทำไรเฮ้ยชิบหายแล้วโห กระโดดหลบแบบดิจิตอลไปเลยไปเลยลุยเลยลุยเลยโห ตุ้มโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เอาไงดีวะ <laughs> ไม่เข้านะผมไม่เข้านะ
ไอ้สัตว์ใครลงแบบดิจิตอลวะเมื่อกี้
ฮะอะไรโหลดฟีฟ่าอะไร เออ ใจเย็นนะน้อง ต้องค่อยเป็นค่อยไป เอ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ยอ้าว ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา
ไอ้ภูมิ
อ๋อครับครับผม
โดนนะเว้ย
เออใครโดนน่ะ เฮ้ยมันจะแตกแล้วโอ้โหพี่มาหลอดไม่ไม่โอ้ยเฮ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 ้ย มาดิมาดิมาดิเฮ้ยไปเลยเอ้ย ไปแล้ว แตกแล้วค่ะ
เอ้ย เฮ้ยมึงอย่าก๊อปปี้เสียงกูดิอันนั้นเอกลักษณ์กู มึงอย่าก๊อปปี้ดิ
ไหนมันเป็นมาตั้งนานแล้วหลอดเรียกบับเบิลบีออกมาเร็วเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้
มันก๊อปปี้กูอีกแล้ว
ไอ้ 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 ช่วยเพื่อนไอ้ เอาเร็ว เอ้ย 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 อุ้ยสวยโอ้โหทำไมผมตั้งที่หนึ่งแล้วผมลดมาขนาดนี้แล้ววะเนี่ย ตายละ
สิครับ
ต้องโชว์หน่อยแล้วใช่ไหม ไม่งั้นจะเสียเสียเชิงชายเฮ้อ มันจะเสียเชิงชาย มันจะเสียเอาโหแม่งเอ้ยอันติลม คางอะไรพี่ <laughs> เออเออหลินปิงหลินปิงหลินปิงเอาเลยเอาเลยเรียกบับเบิลบีมาช่วยหน่อยแล้ว โอ้
กูยังเห็นเลยเนี่ย
ยังไงล่ะฮ่าฮ่า เยี่ยมจริงๆเลยทีมงานคุณภาพขอบคุณที่ให้คิวครับผมครับผมเฮ้ยเอ้ย เอ้ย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 มาดิเอ้ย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 จ้าจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า โอ้ย เชี่ยกูใช้พลังเยอะจังวะเนี่ย โอ้ยอยากเข้าอยากเข้าแต่ไม่กล้าตีมันเลยตีมัน ฮึบ โอ้โหสุดจริงๆเลย ฮึบจ้าโอ้โหนี่ไงเขาเรียกว่าการจุกฮึบ ปัก โอ้ นี่ไงนี่ไงล่ะ นี่ไงโอ้โหไม่ตายซะด้วยแฮะ ฮึบเอ้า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  my god โอ้ my god อ้าว ไม่น่า flicker เลย มาดิมาดิเข้ามา จริงๆเข้ามาสิ มาสิมาสิ เอามาสิมามาดิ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 มันยังมันยังมันยัง มันยังมันยัง ปังโอ้โห มาหลอดในร้านเราเพื่อนโฮโฮ
เอาคืนเอาคืนเอาคืนหายกันหายกัน
โอ้หายกันอะไรเราโอ้ เฮ้ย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  ไม่ยุติธรรม
ร้านกูวะก็หายกันดิวะ
เอาไม่หายนายยังไม่บอกเลยว่าเราขอร้านนะอะไรอย่างเงี้ย
ปวดหัวกับมัน
<laughs> โหเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราลั่นนะเราบอกว่ามาแล้วนะมาแล้วนะน่ะเออ แน่แน่อยู่ดีๆนายก็แบบเงียบแล้วก็เอาไปเลย
มาแล้วไอ้เหี้ย
ดูดิดูนายทำดิผิดศีลนะเนี่ยข้อสองอ่ะ ปานาติปาตาเวอ่ะ แล้วก็ข้อสุรามัชชะระยะปมาสถานาเวด้วยไหนนายต้องนั่งสมาธิบ่อยๆนะนายจะรู้หลักการ ของการทำความดี จะบอกฮึบ เฮ้ย
ครับผมผมผมขอชื่อช่องพี่หน่อยดีครับ
ไอ้เอาไหนค่ะพี่ค่ะ Poomzeza ทีวีค่ะบอกไปแล้วค่ะ
แอมครับพี่
ขอบคุณค่ะ
แอมครับพี่
ขอบคุณค่ะ เอาป้อมเร็วนะคะดิฉันจะไม่ไหวแล้วเอาเร็ว เอาเร็วเอาสิจ้าอือ
พี่ครับขอชื่อช่องพี่หน่อยครับผมจะไปสแปมครับ
พิมพ์ละขอบครับผม โอเคพิมพ์ละพิมพ์ละเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมเข้าไปสแปมช่องพี่ให้นะครับ
นี่เข้าไปสแปมด้วย <laughs> เร็วจริงๆเลยเออ เด็กแล้ว
นะครับ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาเอาโอ้โหหายแล้วเอาอย่าไม่ยังไม่ยังเอาอย่าเอาไม่ยังไม่ยัง ไม่ยังไม่ยัง เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเขาเรียกว่ากวางเหลียวหลังไอ้น้องฮ่ากูไม่ได้คิวอีกแล้ว เฮ้ยซับเก้าตัวเลย <laughs> โห เยี่ยมไปเลย โอ้ว้าวว้าวว้าว อุ้ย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  โอ้โหตังกูอยู่ที่สี่พระเจ้า บ้าเป็นแล้ว เอ้ากูขายของอะไรไปวะอ้าวได้ขายของผิดอัน เฮ้ยสุดยอดเลย อันนี้ก็ได้มา น้องน้องน้อง <coughs> น้องมาหลอดโซนเนี่ยน้องมาหลอด นี่ งานดีจริงๆมาน้องมาหลอดเราจะมาตีคิงคองนะอุ้ยไม่กดตั้งค่าทำไมก่อน มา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 น้องมาหลอดมาเร็ว ตีเลยน้องมาหลอดทำอะไร อ๋อมันโดดธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหมต้องโดด อีกทางเฮ้ยน้องมาหลอด <laughs> ปัง โอ้โห นี่ไงโอ้โหสุดยอดโคตรแรงอะ แรงสะพรือแรงสะพรือโอ้โหโอ้โหแตกกูโอ้ โอ้โหชัดดาวแม่งเอ้ยโดนปิดคอมเลยโอ้โหน้องมาหลอดน้อง น้องปัดแรงๆกว่านี้สิบอกให้เรียนดับเบิลวีออกมา โอ้ยน้องมาหลอดโดนดึงน้องมาหลอดไปแล้วน้องมาหลอดสวยมากน้องมาหลอดมันมีเกิดหรือเปล่า อ้าวไม่มีนี่หว่าคือน้องมาหลอดยังเอาน้องมาหลอดปาดอีกปาดอีกเอาอีกปาดปาดโอ้โหเดินวนงงงง ไอ้ ไอ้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  เอออย่าเพิ่งจบเอาสี่ป้อมเลยเอาสี่ป้อมเอาสี่ป้อมไปเลยโอ้โห โอ้โหพวกนายรีบอ่ะทำไมไม่เอาสักสี่ป้อมเลยเอาสามป้อมแล้วป้อมที่สี่ดิโอ้กูได้ที่สามแล้ว เฮ้ย โคตรโหดอ่ะน้องมาหลอดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องมาหลอดยังเอาเลยอ่ะเฮ้ย โคตรโหดอ่ะ